กิโลหนึ่ง
มาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ถ่ายมาถ่ายต้นอินทผลัม
แซงนี้ประมาณห้าโล ห้าหกโลนะ
อินทผลัม อันนี้ตัวเมียเด้อจ้ะนี่ต้นตัวเมียนี่
อันนี้มันเป็นหมากเรียบร้อย
นะมึงดูนี่ค่ะ เป็นหมากเรียบร้อยบ่แม่นสิได้ง่ายๆเด้อค่ะ ต้องห่อห่อเข้าไปจังซี่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะมื้อนี้มันหั่นน่ะอ้าสะ
เออผักได้จังหวะเนาะเห็นแล้วมันสะอดได้เออ
สมางามแท้เพิ่นอันนี้แหละนี่นะยายอันแซงนี่มันสิจักกิโลยายก็แม่นฮะ
ประมาณสี่โลห้าโลนี่แหละ
โอ้โหยายมีกี่ต้นที่เป็นแบบนี้น่ะ
ปลูกเม็ดละวะ เม็ดอันนี้นะ
เฮ้ยยาย
จ้า
จักต้นยายมีน่ะ
ปลูกรุ่นนี้นะประมาณห้าสิบต้น แต่ว่า
เป็นเมียน่ะ
ปีนี้นะตัวเมียออกตัวเดียวนอกนั้นก็ตัวผู้ห้าหกต้น
โอ้ อันนี้นะคะ อินทผลัมเด้อ อันนี้มาหอดบ้านเฮาเด้อเด้อ
ไปไหน
นี่ บ้านเฮาก็ปลูกได้งาม ต้นนี้นานมีจักแซงหนึ่งแซงสองแซงสามแซงสี่แซงห้าแซงหกแซงหกแซงแซงละห้ากิโลห้าหกสามสิบ
ไปไหน
ต้นเดียวได้สามสิบกิโลพี่น้องเอ้ยกิโลหนึ่งสี่ร้อยคิดเบิ่งหั่นล่ะจักสิเป็นเงินเท่าใด
หืมบ่ฮอดของเฮาหน่วยบ่ใหญ่
อ่า
ที่เขาหกร้อยเจ็ดร้อยโอ้ยหน่วยก็บักใหญ่
อ่า อ่า อันนี้เพิ่นกำลังปลูก
แล้วมันก็คนละพันธุ์อีก
ก็กำลังสิได้รับผลนะคะอินทผลัม
อัน อันนี้นะเพิ่นว่าต้นตอมันบาฮีสุแต่มันออกมาแล้วใบมันจะกลมของเราจะเป็นแบบนี้นะมันกลายพันธุ์เนี่ย
บ่ได้ไปหาอยู่เมืองนอกเมืองนาบ้านเฮาก็มีเด้อเด้อคักขนาด อืม
เรียกอะไรอะทีเนี้ย
อ่า
ไม่รู้ตั้งชื่อใหม่
อันนี้อินทผลัมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสุกจักหน่อยแล้วสิพามาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งอีก
แต่ว่าเออกลายพันธุ์ก็ยังดีที่ว่ามันมีความ